เรื่องเมื่อมนุษย์ป้าบอกว่าเราเป็นผี เรากับแฟนทำงานอยู่คนละอำเภอ แฟนจะทำงานอยู่ในอำเภอที่เป็นบ้านเกิดเรา เราเลยจะเป็นฝ่ายไปหาแฟนเอง จะได้ไปหาพ่อแม่ด้วย แฟนเราเช่าห้องอยู่ในตัวอำเภอ เป็นลักษณะห้องแถว เราไปหาแฟนสัปดาห์ละครั้งในวันหยุด ห้องห้องนี้แฟนเพิ่งมาเช่าอยู่ โดยมีป้าข้างห้องที่เราอยู่กับแฟนก็ไม่เคยเจอกันตั้งแต่เข้ามาอยู่ แต่เสียงได้ยินแกพูดเสียงดังหลังจากแกกลับมาทำงานกลางดึกเป็นประจำ บางครั้งทะเลาะกันในห้องบ้าง บางครั้งเหมือนโทรไปทะเลาะไปด่ากับคนอื่นบ้าง เพราะไม่ได้ยินเสียงตอบโต้ และชอบซักผ้าล้างจานกลางดึก ทำเสียงโครมครามตลอด วันนั้นเรากลับไปหาแฟน บังเอิญแฟนไม่ได้ล้างจาน จนมีหนอนน้อยขึ้นมา สกปรกเป็นเราเป็นคนกลัวหนอนเลยบ่นๆ แล้วแฟนเป็นคนล้างจานที่หลังห้อง เราเลยยืนดูที่ประตูห้องครัว มีวันนั้นหลอดไฟในครัวเสียติดๆดับๆ เราเลยปิดทำให้ห้องครัวมืด เวลานั้นสักประมาณ 2 ทุ่ม ป้าข้างห้องก็กลับมา เป็นการกลับห้องเร็วกว่าปกติ ได้ยินเสียงดังเอะอะตั้งแต่ประตูหน้าบ้านจนถึงหลังห้อง แล้วโผล่หน้ามาจากกำแพงที่กั้นสูงระหว่างห้อง แต่ไม่ได้กั้นปิด ทำให้เดินถึงกันได้ ป้าแกโผล่หน้าแล้วบ่นๆเรื่องขยะหลังห้องที่เป็นพื้นโล่งค่อนข้างกว้าง ที่ไม่มีใครเป็นคนเอามาทิ้งไว้ตั้งแต่สมัยไหน ป้าแกก็บ่นๆไปเหมือนเอามาบ่นกับแฟนเรา หันมาทางเราที่ยืนหัวเราะกระเชิงจากแกะผมเปียอยู่ประตูห้องครัวที่ด้านในมืดสนิท เราเลยยิ้มมุมปากบนหน้าที่เฉยชาให้ระเอือมระอาเสียงบ่น แล้วป้าก็เดินไปดูขยะ เราเลยเดินเข้าครัวไปจัดข้าวของทั้งทั้งที่มืดแบบนั้นเลยพอมองเห็นสักแป๊บนึงไม่นานนักป้าก็ถามแฟนเราว่าน้องอยู่กับใคร น้ำเสียงเหมือนจะตกใจ ด้วยความที่แฟนอยู่คนเดียวตลอดเลยไม่นับว่าเราที่ไปๆมาๆเป็นสมาชิกในบ้านหลังนั้น จึงตอบป้าไปว่าอยู่คนเดียวครับป้า 2-3 วันต่อมาแฟนสังเกตว่าป้าข้างบ้านข้างห้องไม่กลับบ้านมาหลายวันจึงถามเจ้าของห้องเช่าว่า ป้าข้างห้องไหน ป้าข้างห้องไปไหน ย้ายแล้วเหรอครับ ลุงเจ้าของห้อง ลุงเจ้าของหอตอบประมาณว่า ใช่ ป้าย้ายแล้ว ลุงถามจริงๆนะ หนุ่มเอาอะไรมาไม่ดีเข้าห้องลุงหรือเปล่า ห้องเช่าลุงไม่เคยมีประวัติใครตาย แล้วจะมีผีได้อย่างไร แต่ป้าคนนั้นเล่าว่ามีเห็นผีผู้หญิง ผมหยิกๆฟูๆยิ้มแห้งๆมาให้ พอหันหลังให้ หันกลับมาอีกทีก็หายไปแล้ว น้องเจ้าของห้องที่ยืนยันว่าอยู่คนเดียวเลยขอย้ายไป ยอมทิ้งค่ามัดจำอยู่ไม่ครบตามสัญญาด้วยซ้ำ หน้าหนูเหมือนผีขนาดนั้นเลยเหรอป้า